คุณจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพ ขนาดอยู่ในที่เดียวกันนะครับอยู่แค่เหนือเขื่อนขุนด่านปราการชนเอง ภูมิประเทศเนี่ยก็มีความแตกต่างกัน มีความหลากหลายทางชีวภาพที่แตกต่างกัน สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพาคุณมาที่จังหวัดนครนายกนะครับ จริงๆแล้วจังหวัดนครนายกเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของธรรมชาติที่สวยงาม เพราะเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะครับ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยจังหวัดนครนายกเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีน้ำตกที่เรารู้จักเนี่ยหลายต่อหลายที่เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง หรือแม้กระทั่งวังตะไคร้เองก็ตาม แต่วันนี้เราจะไม่พาคุณไปดูทั้ง3น้ำตกที่เอ่ยมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะพาคุณมาที่นี่เลยนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ ซึ่งเราจะไปสถานที่ที่ไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวไปสักเท่าไหร่ แต่หลังๆเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นที่นิยมในหมู่คนรุ่นใหม่บ้างแล้วนะครับ แต่จะเป็นอะไรนั้นมาติดตามบุรินทร์เจอนี่ในเทปนี้กันครับ
เจอโน่นเจอนี่เจออะไร ก็คิดถึงเธอ ภูเขาทะเลกว้างใหญ่จะสวยแค่ไหนก็ไม่สวยเท่าเธอ
และตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่บนเรือนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยเรือก็คือเป็นเรือท่องเที่ยวบริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชนนั่นเองนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือคนขับเรือนะครับที่ทำธุรกิจในเรื่องของการพานักท่องเที่ยวนะครับเที่ยวชมเหนือเขื่อนขุนด่านปราการชนนั้นก็ได้มีการรวมตัวกัน แล้วก็ก่อตั้งเป็นชมรมอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อที่จะทำให้มีระบบในการต้อนรับนักท่องเที่ยวในการขึ้นเรือแล้วก็ในการรับจ้างเรือโดยสารเพื่อที่จะท่องเที่ยวบริเวณเหนือเขื่อนขุนด่านปราการชน โดยใช้ชื่อชมรมว่าชมรมล่องเรือเหนือเขื่อนขุนด่านนั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับเราถึงจุดแรกแล้วเราก็กำลังจะลงเรือกันแล้วนะครับ จุดแรกก็คือเราจะไปดูน้ำตกผางามงอนกัน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะต้องเดินไปเนี่ยไกลที่สุดด้วย แต่จริงๆแล้วมันก็ประมาณ 50 เมตร แต่ไม่รู้ว่าความชันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ความรักก็คงเหมือนกัน เจอโน่นเจอนี่เจออะไร ก็คิดถึงเธอ ภูเขาทะเลกว้างใหญ่จะสวยแค่ไหนก็ไม่สวยเท่าเธอ ของกินที่ว่าอ ร่อยมันก็ไกลๆ
จะไปกินของเธอ
อยากให้เธอมา
Journey มา
และเราก็ถึงน้ำตกผางามงอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดนะครับ บริเวณที่อยู่เหนือเขื่อนขุนด่านปราการชนแล้วนะครับก็ถึงแม้ว่าจะสูงก็ตามนะแต่ก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเส้นน้ำเนี่ยก็มีเพียงแค่เส้นเล็ก ๆ มีอยู่ไม่กี่เส้น อาจจะเป็นเพราะเรามาในช่วงที่ใกล้เข้าสู่หน้าแล้ง เพราะว่าเขาบอกว่าฤดูกาลที่เหมาะสำหรับการมาท่องเที่ยวบริเวณเหนือเขื่อนขุนด่านปราการชนนั้นนะครับ ก็จะอยู่ในราวๆเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายนนั่นเองนะครับของทุกปีที่น้ำเนี่ยจะเต็มจริงๆ แล้วก็เป็นฤดูฝนแต่ก็จะมีอุปสรรคเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากเป็นฤดูฝนเนี่ยฝนก็จะตกลงมา เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเอาแล้วกันนะครับว่าคุณอยากจะเห็นน้ำตกแบบเต็มๆหรืออยากจะมาเดินแบบสบายๆแบบนี้ลมพัดชิลๆไม่ต้องตากฝนก็เป็นทางเลือกในการเดินทาง เดี๋ยวไปที่ต่อไปกันครับ
อยากไปกับเธอจะไปจะไกลแค่ไหน
และตอนนี้นะครับเรามาถึงน้ำตกที่ 2 มีชื่อว่าน้ำตกคลองคามนะครับ ก็อยู่บริเวณเหนือเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความสวยงามของน้ำตกคลองคามจะเป็นยังไงครับ บรรยากาศของน้ำตกคลองคามนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่า จริงๆมันก็แตกต่างจากน้ำตกเมื่อสักครู่นี้ตรงที่ว่าเราต้องปีนเขาขึ้นไปเป็นชั้นๆ มีหินเยอะแยะมากมาย แต่นี้ดูเหมือนจะเป็นแอ่งน้ำแล้วก็ไหลลงสู่เขื่อนขุนด่านปราการชนเลยนะครับ เป็นคล้ายๆกับพื้นที่ชุ่มน้ำมากกว่านะครับ ที่จะเป็นป่านะครับ ก็ได้ทัศนียภาพไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็แถวนี้ก็จะมีแมลงปอสวยๆมาให้เราถ่ายรูปมีผีเสื้อสวยๆเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ
ก็คิดถึงเธอ
ภูเขาทะเลกว้างใหญ่จะสวยแค่ไหนก็ไม่สวยเท่าเธอ ของกินที่ว่าอร่อยมันก็ไกลๆ
จะไปกินของเธอ
อยากให้เธอมา
Journey มาเธอ ต่อให้ระยะทางไกลแค่มีเธอก็เหมือนกัน กี่ร้อยพันไมล์แค่มีเธอและมีฉัน
และตอนนี้นะครับก็มาถึง ไฮไลท์ของทริปนี้แล้วนะครับ เรามาถึงจุดที่เป็นน้ำตกเขาช่องลมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น unseen อีกอันหนึ่งในจังหวัดนครนายกก็ว่าได้นะครับ และตอนนี้นะครับก็มาถึงน้ำตกแห่งสุดท้ายก็คือน้ำตกช่องลมนั่นเองอยู่บริเวณเขาช่องลมก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับของการท่องเที่ยวบริเวณเหนือเขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเองบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คุณจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพขนาดอยู่ในที่เดียวกันนะครับอยู่แค่เหนือเขื่อนขุนด่านปราการชลเองภูมิประเทศเนี่ยก็มีความแตกต่างกันมีความหลากหลายทางชีวภาพที่แตกต่างกันและในวันนี้รายการบุรินทร์เจอนี่ได้นำมาเสนอให้คุณได้ชมอยู่กับบ้านนะครับในช่วงที่เราอาจจะเดินทางกันเนี่ยลำบากพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะนำเอาภาพสวยๆที่การท่องเที่ยวแปลกๆวิถีชีวิตดีๆของความยั่งยืนมาฝากคุณกันในรายการบุรินทร์เจอนี่นี่แหละครับ
ยังไงก็ไปเธอ